Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับผลิตภัณฑ์สำหรับตัว Toyota Harrier สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด แต่เดิมวิทยุของตัว Toyota Harrier เนี่ยครับก็จะเป็นตัววิทยุที่เป็น เอ็ม พี สาม วันนี้ถ้าเราต้องการใช้นวัตกรรมที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องใช้ตัวแอปพลิเคชันอย่างตัว YouTube Google Map ดูทีวีออนไลน์ เอฟ เอ็ม ออนไลน์ หรือลักษณะของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับจนขณะที่เราเข้าไปที่ดูหนังแบบสตรีมมิ่งนะครับหรือว่าฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งนะครับแบบ Spotify หรือ JOOX ก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นตัวจอ Android ตรงรุ่นซะก่อนวันนี้นะครับโชคดีในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยได้มีนวัตกรรมสำหรับการเปลี่ยนตัวจอวิทยุของ Toyota Harrier สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด เนี่ยให้กลายเป็นจอ Android ตรงรุ่นมาดูกันนะครับ วันนี้MICHIGA นะครับก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับในตัวจอ Android เนี่ยจะมีลักษณะของตัวจอที่มาขนาดเต็มจอนะครับด้วยหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ Capacitive ที่สามารถแสดงหน้าจอพร้อมกัน สอง จอได้นะครับแล้วก็ยังมี ROM ขนาด สามสิบสอง กิก ซึ่ง ROM ROM ขนาด สามสิบสอง กิกเนี่ยทำให้เราลงแอปพลิเคชันได้มากกว่า สามสิบ แอปทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น JOOX Music ลักษณะของเราฟังเพลงผ่าน Spotify นะครับ Google Map และ YouTube นะครับเราฝังมาในเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเล่นได้เลยนะฮะแล้วก็ในตัวของเขาเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับแล้วก็มีแรมขนาดสองกิกะไบต์แล้วก็มี ซี พี ยู Processor แบบ สี่ core ลื่นไหล ได้เหนือระดับทีเดียวนะครับมาดูกันนะครับหน้าจอของเขาก็เป็นลักษณะของหน้าจอแบบ Two Tone ตั้งแต่ชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็ลากยาวลงไปที่ด้านล่างนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตรงกลางก็เป็น Acrylic Crystal Black นะครับหรือ Black Piano นะครับสวยงามมากเป็นอย่างนี้นะครับด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีวัสดุที่ค่อนข้างจะละเอียดลึกล้ำทีเดียวนะครับด้วยกิ๊บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จุด ถือว่ามีกิ๊บล็อกถึง สิบแปด จุดนะครับ ถือว่าละเอียดมากนะครับ แล้วก็มี sink นะครับของตัว Android นะครับที่เป็นสีเทาดำดูคลาสสิกน่าน่าใช้นะครับสำหรับในอุปกรณ์ภายในของเขาเนี่ยก็จะมีปลั๊กสำเร็จรูปนะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับชิ้นนี้ต่อกับที่ท้ายของตัวจอ Android สำหรับเซตนี้นะครับก็นำมาต่อเข้ากับเซตนี้นะครับแล้วก็ชุดปลั๊กเดิมของรถนะครับที่ดึงออกไปแล้วก็มาเสียบกับชุดหนึ่ง ชุดสองนะครับสามารถต่อกับชุด control พวงมาลัยได้เลยครับและสำหรับท่านที่ต้องการขยายระบบของตัวเรื่องนะครับให้มีสามารถเล่นเพลงได้ไพเราะมากขึ้นนะครับเราก็มีชุดที่เป็นชุด Audio Out นะครับหนึ่งเซตนะครับแล้วก็มี Sub Out อีกหนึ่งเซตก็จะมีตัว Video In ในกรณีที่เราต้องการต่อกับซอสภายนอกเช่นดูทีวีดิจิตอลเข้ามาภายในนะครับหรือว่าเราต้องการต่อกับทีวีหัวหมอนก็มี เอ วี out นะครับต่อกับทีวีเพดานได้ด้วยนะครับแล้วก็ วิดีโอ in ให้อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นอย่างนี้ในนวัตกรรมของเขาเรายังมีแถมตัวกล้องถอยหลังนะครับที่มีปลั๊กกล้องถอยหลังแบบนี้หนึ่งเซตแล้วก็มีกล้องถอยหลังแบบนี้นะครับมีแบบให้เลือกอยู่หลายแบบด้วยกันด้านฝั่งนี้นะครับก็สามารถดูได้สำหรับสายไฟที่ต่อจากชุดนี้นะครับของเขาชุดนี้ก็จะยาวอยู่ที่ ห้า เมตร และสำหรับในเครื่องของตัวจอ Android นะครับสำหรับ Toyota Harrier รุ่นนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีแอปพลิเคชันเรียกว่า Google Maps นะครับมาในเครื่องนี้เรียบร้อย แต่ในเคสที่เราต้องการจะโหลดแอปพลิเคชันแบบเขาเรียกเป็น map ออฟไลน์นะครับโดยไม่ต้องแชร์ Hotspot นะครับเข้ามาในเครื่องนี้ เราก็สามารถจะโหลด map ออฟไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Waze ไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆ map นะครับที่อยู่ด้านนี้นะครับเลือกโหลดได้แล้วก็เครื่องเขาก็จะทำงานผ่านตัวเสารับ จี พี เอส หรือเสาดาวเทียมชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อเป็นการ match แผนที่ที่อยู่ในแอปพลิเคชันกับตัวดาวเทียมเข้าด้วยกันครับเหนือระดับด้วยการใช้เพลงนะครับที่เป็นลักษณะของ เอ็ม พี สาม นะครับเป็นเพลงที่เป็น lossless นะครับหรือเป็น high res นะครับเช่น FLAC หรือ Wave นะครับสามารถต่อผ่าน ยู เอส บี ซึ่งเรามี ยู เอส บี ให้ สอง ชุดสำหรับในเครื่องของตัว Toyota Harrier ตัวนี้นะครับใน ยู เอส บี ชุดนี้เนี่ยนะครับเราสามารถจะเล่นไฟล์เพลงนะครับหรือไฟล์ภาพยนตร์นะครับที่เป็นลักษณะไฟล์ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับลดหลั่นลงมาจนถึง สามร้อยหกสิบ พี นะครับในไฟล์ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับหรือว่า เอ วี ไอ หรือ เอ็ม เค วี ก็แล้วแต่นะครับก็สามารถนำมาเสียบเข้ากับ ยู เอส บี ชุดที่หนึ่งได้สำหรับใน ยู เอส บี ชุดที่สองเนี่ยนะครับที่เราแถมมาเนี่ยก็สามารถนำไปชาร์จกับพวกโทรศัพท์มือถือได้ด้วย หรือว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถจะใช้ตัวแอปพลิเคชันผ่านกล้อง Android อัจฉริยะนะครับซึ่งในตัว MICHIGA ตัวนี้นะก็จะมีกล้อง Android แบบนี้เนี่ยนะครับสามารถซื้อเป็นออปชันนะครับในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเมื่อซื้อจอชุดนี้นะครับก็ซื้อกล้อง Android ไปด้วย เราก็สามารถจะทำงานนะครับโดยดูแอปพลิเคชันนะครับในรูปภาพของกล้องที่บันทึกด้านหน้าผ่านช่อง ยู เอส บี โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟด้านหลังนะครับแสดงละติจูดลองติจูดนะครับบอกวันเวลาสถานที่ แล้วก็บอกความเร็วของรถในขณะที่เราขับเคลื่อนได้พร้อมกันนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีลักษณะของการบอกเตือนนะครับเมื่อการมีการแทรกเข้ามาในเลนฉุกเฉินหรือขับรถส่ายไปส่ายมาแบบฉุกเฉินก็ถือว่าเป็นกล้อง Android อัจฉริยะที่น่าใช้ทีเดียวครับเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยนะครับเมื่อเราจะซื้อแล้วมีรายละเอียดแล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างติดตามผมมานะครับ และสำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับ MICHIGA สำหรับตัว Toyota Harrier สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้สามารถโทรมาหา พี วัน ของเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท car pro market ดอท คอม นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี Line เอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับ ชอบวิดีโอของเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามผลงานชุดต่อๆไปของเรา วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ